ถุงละหนึ่งตันนะฮะ บนรถมีแล้วสองตัน เดี๋ยวเราจะลองใส่สามตันแล้วมาดูคันนี้กัน คันนี้เป็นรีโวนะครับ เป็นกระบะยาว แล้วก็เสริมแหนบยี่สิบมิล ข้างละ สามแผ่นนะฮะ ตอนนี้ใส่ไปแล้วสองตัน เสริมแหนบแล้วก็อยากรู้สมรรถนะของช่วงล่างก็เทสน้ำหนักกันดูหน่อยนะฮะ ลองใส่สักประมาณสามตันครับ เอาเอาข้างหน้าเลยนะเบาเอาข้างหน้าเลยเพราะข้างหลังมันยาว เอาให้เกือบติดข้างหน้า อ่ะลองดูกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันเนาะ ปรับแต่งรถที่นี่นะฮะเราก็ลองเทสน้ำหนักให้ดูสักนิดนึงลองใส่น้ำหนัก สักประมาณสามตัน เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันหน่อย ยี่สิบมิลข้างละสามแผ่น อันนี้เป็นยางเดิมนะครับนะฮะเราเติมลมสักประมาณแปดสิบก็ พอละเพราะว่าเราไม่ได้เลื่อนเยอะ เราเอาแค่ดูช่วงล่างนะครับ โอเค มาดูช่วงล่างกันนิดนึง ดูว่าสามตันของเขานั้นนั่งเพลาหรือเปล่า ไม่นั่งเพลา ห่างอยู่ประมาณ หนึ่งเซนนะฮะ ห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับไม่นั่งเพลานะจ๊ะยี่สิบมิลข้างละสามแผ่น นะครับ สองงอข้างละหนึ่งแผ่น รับได้ครับ สักสามตันเหลือช่วงเด้งอีกนิดหน่อย แต่ว่าที่เราทดสอบแค่สามตันเพราะว่ายางเขาไม่ไหวเนาะก็เสริมแหนบเอาระดับยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นก็โอเคแล้วนะฮะ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ แอนประมาณนี้ครับ สามตันพอรับได้ ไม่นั่งเพลาก็โอเคแล้วให้เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยเหลือช่วงเด้งประมาณหนึ่งเซน ช่วงรับน้ำหนักประมาณหนึ่งเซนนั่นหมายความว่าสามตันก็พอรับได้ครับ มีช่วงขย่ม นิดหน่อย นี่ โอเค แต่ว่าคันนี้ก็ไม่ได้ไปบรรทุกสามตันนะครับ ก็ไปบรรทุกแค่ประมาณสองตันครึ่ง ถ้าบรรทุกสองตันครึ่งนะฮะก็จะห่างเป็นหนึ่งนิ้วนะครับช่วงระหว่างนั่งเพลา ก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับสามตันยังเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยแต่ถ้าสองตันครึ่งก็จะสบายสบาย นะครับ อ่ะเสริมแหนบให้ครับอู่ปริชาติเพลาลอยเสริมแหนบเสร็จแล้วก็อยากเทสน้ำหนักกันลองกันเลยครับคันนี้ ใช้โช้คอาร์มาด้าครับแกนยี่สิบมิล ให้ดูครับ อย่างนั่งเพลาก็ไม่นั่งก็ถือว่าใช้ได้และระดับ สองตันครึ่งนะครับหรือสามตันก็พอเล่นได้นะครับ โอเคก็ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ ปรับแต่งเสริมแหนบที่นี่กันก็ลองเทสน้ำหนักกันดูนิดนึง ถอยเลยครับ อ่ะให้เพื่อนๆได้ดู จะถามเจ้าของก่อนผ่านไหม ผ่านนะ <laughs> ก็ โอเคเดี๋ยวเราเอาของลงก่อนนะครับ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับ แหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไป ยี่สิบมิลก็รับน้ำหนักได้เยอะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรา ก็จะเอาของลงแล้วฝากอู่ปริชาติพลอยด้วยนะครับ